สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่กับ Pro บอทแม a อันด e Defender นะครับเมื่อไหร่จะเปิดเลิกเปิดชิปแบบนี้ก็ไม่รู้นะครับชินแล้วนะทำมาสองัปีแล้วเดี๋ยวแทกอาจจะลองเปิดใหม่นอะวันนี้จะมาพูดถึงตัวละครที่กลายเป็นไฮบิดแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวเป็นเจ้าโกโจสตูรุในร่างอี o โด้วยนะครับเพล่อาจจะยังไม่ตันเพราะว่าของอัพเลเวลไม่มีนะครับอขอัยด้วยนะพยายามฟาร์มแล้วแต่มันได้แค่นี้จริงนะครับนี่เลยเนาะไอ้ก็จะเป็นโกโจนะครับเราจะเห็นได้ว่ามันมีคําว่า H Y B D ตัวนี้เนาะ ไอตัว h y b d ตัวเนี้ยเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าในเกม t o w e r Defense นะครับเขาจะเรียกว่าเป็น Hybrid นะครับ Hybrid เนี่ยมันแปลว่าเราจะสามารถใช้ยูนิตตัวนั้นเนี่ยตีแอร์ได้ถึงมันจะวางพื้นก็ตามแต่นะครับมันสามารถตีแอร์ได้เนาะตอนนี้ทางตัวเกมเนี่ยได้ทำการปรับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยตัวละครไม่ใช่ตัวนี้สิละลายตัวนะครับกลายเป็นตัวไฮบิดเรียบร้อยแล้วเนาะมันก็สามารถตีแอร์ได้ถึงจะวางพื้นก็ตามนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับที่เขาปรับมาก็จะเป็นในส่วนของตัวฮิลนะครับตัวฮิลที่เป็นตัววางเนินเนี่ยจะสามารถทำดาเมจกับมอนแอร์ได้ถึงเพิ่มขึ้น50%นะครับหรือคืนคูณ1.5นะครับคืนเลยปะโอ้โนะลิ้นเริ่มพันแล้วนะฮะเราชิเช้าๆนะยังไม่ได้นอนเลยนะฮะขออภัยด้วยนะถ้าพูดอะไรมึนๆน,นะฮะอันนี้ขออภัยจริงเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวไหนเนี่ยเป็นตัวไฮบิดบ้างนะตอนนี้นะครับเนาะ จากที่เห็นเนี่ยบอกเลยว่าแต่หลายตัวนะจากที่เหมือนจะเล่นไม่ได้ก็กลายเป็นตัวที่เล่นได้ไปเลยนั่นเองเนาะน่าสนใจมากนะครับนี่เลยอันเดอร์ซูมให้ดูนะครับจะได้เข้าใจเนาะแล้วก็โค้ดนะครับโค้ดใหม่เนี่ยไปดูคลิปสรุปอัปเดตด้วยแล้วเนาะนี่นะครับเขาบอกไว้นะว่าตัวละครที่กลายเป็นไฮบริดมีตัวแบบนี้นะครับก็คือไอ้เคิร์สเนลนะฮะไอ้เคิร์สโนลหรือเนลเนออมันเป็นวัดมันแปลว่าตะอพวะก็คือน้องโนบะระนั่นเองนะครับโดนส่วนดาก้อนเซเรเยอร์เนี่ย จําไม่ได้แล้วว่าตัวไหนแต่เหมือนจะเป็นตัวอีพิกสักตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับอิเล็กทิกอิเล็กทิกไซบอร์กตัวนี้จะเป็นในส่วนของแฟรงกี้นะครับที่มันเป็นตัวรีเจนที่มันเทได้แล้วนะตอนนี้เนาะเคิร์สพินกับเคิร์สคิงเป็นตัวละครเดียวกันแต่ว่าไอ้เคิร์สพินเนี่ยก็คือซูคุนะในร่างที่ยังไม่อีโวส่วนเคิร์สคิงเนี่ยละมันจะเป็นซูคุนะที่ร่างอีโวแล้วนะครับต่อมาเป็นเฟรมดับบลอนคิงนะครับเฟรมดับบลอนคิงคือนัสส์นะครับร่างที่ยังไม่อีโวเนาะะเฟรมดับ และตัวที่ที่รู้สึกว่ามัน,มนดินเลยนะก็คือในด้านของม็อบนั่นเองนะเอสเปอร์ Esper, นะครับทั้งล่างที่ยังไม่ยูโวแล้วก็ยูโวแล้วเนะี่ยตีไฮบริดเหมือนกันเลยนะแล้วก็ส่วนของแบคคิงนะฮะบอกเลยว่าหมีจะกลารเป็นตัวที่โคตร OP นะครับเพราะว่ามันสามารถตีแอร์ได้นั่นเองกลายเป็นไฮบริดแล้วเนะาะทั้งล่างที่ยังไม่ยูโวแล้วก็ยูโวแล้วเลยนะครับบอกว่ามันตีเลือดไหลด้วยนะตอนนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะครับหมีตีติดเลือดไหลแล้วนะครับหลังจากที่เขาบัฟมานะครับดาเมจอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่่่่วาาาเเเพพิมมมมขึ้นนนนอนอ,นนอ,ออรนะัีลลืดไหก แล้วก็ในส่วนของมอนหรือว่าบอสเลือดออกเนะี่ยยังไงก็ต้องใช้หมีเล่นนั่นเองนะโดนัทว mm ิลี์นะครับในส่วนของซุคุนะไอ้ไปซุคุนะคาตาคุรินะครับ mm hmm. พุตโทษทีนะเออคาตาคุรินะครับร่างที่ยังไม่อีโวกับอีโวแล้วก็ไฮบิดเหมือนกันทั้งคู่และตัวสุดท้ายนะครับเป็นในส่วนของโกโจเนาะอ่ะโกโจคือชื่อเด e l ลิฟ s o โซเซ e r อร์นะครับอ่ะทำไมเขาเอาไอ้ตัวอีโวมาอยู่ข้างบนก็ไม่รู้นะครับ มันตีแอร์ทั้งที่ไม่ต้องอีโวก็ได้นะครับคือวางก็ตีแอร์เลยเนาะแล้วก็เขาอาธิบายเพิ่มไว้อย่างที่บอกไปว่าคือตัวแอร์นะครับตัวฮิลเนี่ยที่วางยืนเนินนะครับจะสามารถทำดาเมจกับมอนเพิ่มขึ้นมอนแอร์นะครับนี่แอร์เอ,อนเนมี่นะทำระเมจเพิ่มขึ้น1.5นะครับคูณ1.5คือ50นั่นแหละอย่าไปคิดเยอะนะครับแล้วก็ไฮบริดเนี่ยจะเวิร์กมันจะตีแอร์ได้เหมือนกันต่อให้วางพื้นก็นตามแต่อะไรประมาณนี้นะครับเนาะประมาณนี้นะฮะแล้วก็ ใครที่ยังเป็นเซิร์ฟเ,เก่าอยู่ให้เรารีเซิร์ฟ V นะครับมันจะถึงมันถึงจะตีแอร์ให้เนาะอันนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูทีละต,ตัวเลยในส่วนของตัวที่วางกลายเป็นไฮบิดแล้วนี่นะครับแปร์คิงตัวนี้นัทสึนะครับอแล้วก็สูคนะุณะเนาะคาตาคุรินะครับบอกเลยว่าตัวพวกเนี้ยโกงมากนะครับกลายเป็นตัวโกงไปเลยนะไอพวกที่ตีกาวทั้งหลายเนี่ยอาจจะตกเบต้าเลยก็ได้เนาะอีฟงกี้ตัวนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ตัวละครละหลายๆตัวมันถูกรีโมเดลนะครับเดี๋ยวพาไปรีวิวโกโจกันต่อเลยเนาะุขาตะไปฟาร์มเงินสักพูดหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับน่าจะใช้เวลาสักพักนะถึงจะสามารถอัพโกโจได้ตันเราจะรีบเร่งฟาร์มให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับโอเคเนาะอ่าแล้วก็เสริมนิดนึงคือซัมโมนของซองจินอูสามารถชนแอร์ได้เหมือนกันนะครับถ้าใครแบบเอ้ยไม่รู้จะเอาตัวอะไรไปเล่นมีแค่ซองนะครับตัวนี้ตีแอร์ได้เหมือนกันนะแต่ป้าต้องใช้ตัวละคระที่มันซัมโนออกมาก็คือเออต้องเอาไปฆ่าน่แหละเออต้องลาอราส เราถึงจะมีตัว t i r ด้วยแล้วก็เดี๋ยวตัวชานนี่ไม่ใช่ตัวชานนี่สิตัวใหม่อีโวตัวอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะตามมาในทีหลังไม่ก็อาจจะไปลงช่องรองนะครับเนะาะช่องรองเนี่ยอยู่ใต้ description น,นะครับเป็นทีทำเกมเมอร์แลราจะอ,อาจจะย้ายช่องในบางเกมพวก rob หรือว่าเกมนอกโลบอกอาจจะไปอยู่แบบนูน้นในช่องนู้นเยอะคเยอะกว่าช่องนี้นะครับช่องนี้อาจจะเน้นลงโลบอกไปเลยนะเนาะเริ่มบดกันเยอะแยะไปเดี๋ยวตัดไปตอนที่ฟาร์มเงินเสร็จน่าจะมีเงินระดับหนึ่งนะครับให้อัพโกโจตันไปเลยเนาะว่าโย เก่งยังไงแต่บอกเลยว่าตัวเนี้ยโกงมากนะครับสเตตสเอลบอ่สส์นะครับอ่ะดาเบิดเอลบสปีดเอสนะครับ A ope, Speed, ope, แล้วก็ระยะเอสเนาะเวล์ดยี่สิบแปดมีพาร์ตโบลเลอร์น่าจะหนึ่งหรือสองนะั่นแหละสักอย่างหนึง่งโบลเลอร์สองนะครับเป็นในส่วนของโกโจเนาะไปเดี๋ยวเราไปฟาร์มเงินเลยแล้วกันนะครับ A few moments later มาตอนนี้เงินน่าจะพอแล้วนะครับเดี๋ยวเราขายตัวที่ไว้แบกก่อนเนาะโคโจสตูรุปเป็นตัวรับนะครับจากตู้ริมิเต็ดนะแล้วก็สามารถสุ่มหาได้จนกว่าตู้มันจะออกนะ แล้วตัวนี้เป็นตัวลิมิเต็ดนะครับใครที่ยังหาไม่ยังไม่ได้หาเนี่ยแนะนำให้ไปหาเนาะอันนี้เป็นท่าโจมตีที่หนึ่งนะครับท่าชื่อว่าแบ็คเอนเนอร์จีรีเลสนะฮะเอ้ยรีลิสสิไม่ใช่รีเลสนะครับนี่มันก็จะยิงเป็นบอลพลังออกไปแบบนี้นะเหมือนบอลคำสาบเลยนะครับปุ๊บแล้วก็ตอนนี้เอ่อเขาจะปรับให้มอนบอกโล่บนหัวแล้วเนาะนี่คือท่าแรกนะครับโอเกขั้นแรกนะครับเอ่อขั้นเรียกว่าขั้นสองเลยไหมขั้นแรกสิ 2,250นระครับดาเมจก็เพิ่มสปีดต,ตามนี้เลยนะให้ดูนะครับดูสเตตเอาเลยนะครับจะบอกแค่ราคาอย่างเดียวเนาะเพราะสเตตแต่ละคนกับระยะสปีดจะไม่เท่ากันนะครับในส่วนของดาเมจก็เหมือนกันเนาะเพราะเวลาเลเวลัพสเตตเคลื่อนมันก็จะไม่เท่าแบบนี้นะครับไปยังไม่พูดแล้วกันเนาะนี่อัพไปเลยนะครับขั้นที่2เป็นโนบะกันยุนตีเป็นชาร์จเอนเนอร์จีบอลนะครับค่าอัพ3 0 0 0นะแล้วก็สเตตตามนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวไฮบิดที่รู้สึกเ,เลยรู้สึกได้เลยว่าโอพีมากนะกโกโนนนะนี่เลย ตัดเลือกจะเปลี่ยนเป็นบอลฟ้านะครับจากบอลแดงเป็นบอลฟ้าง่ายๆเลยนะฮะตรงนี้ปุ๊บนี่แบบนี้ฮิตเดียวนะครับดาเมจฮิตเดียวนะไม่เลยอัพคนที่สามไม่มีไรนะครับสามพันแปดร้อยเพิ่มสเตต่างเดียวเนาะปุ๊บนี่อัพคนที่สี่นะครับเปลี่ยนรูปแบบบอลดีเป็นเพียร์เพียร์ซิงค์เอนเนจีนะฮะอ่านผิดขออภัยไป,ไปแปลภาษาเอาใครอ่านผิดนะฮะเอ้ยถ้าผมอ่านผิดเนี่ยไปแปลภาษาเองนะครับง่ายเลยเนาะ 4,500ในขั้นที่4นะครับดามจบอกเลยว่าใช้ได้สบายมากนะใครที่ใช้อัมแบกบเปลี่ยนกันจนตีเป็นไลว์นะครับก็จะกลายเป็นบอลสี้าย,ยิงไปตรงๆแบบนี้เนาะเดี๋ยวรอมันดูเดี๋ยวรอ,อดูอีกทีนึงนะครับปุ๊บนี่เลยดามิทเ้นตรงแบบนี้บอกเลยว่าดามจดีมากนะครับหมื่นหนึ่งนะเบลล28เองนะครับเนาะวันนี้นะครับอ่ะโอเคมาดูกันขั้นต่อไปนะครับขั้นที่5,5200นะครับอ่ะสต่ตามนี้เลยเนาะปุ๊บนี่เลย แล้วก็ขั้นที่6นะครับ Purple Energy Ball นะครับเปลี่ยนการโจมตีเป็นมุรากริหรือเปล่านะครับจำชื่อไม่ได้แนละ้วนี่เลยอเดี๋ยวนะไม่มีฉากรวมรวมบอเลเรอเดี๋ยวออไม่มีฉากรวมบอลน,นะครับเป็นปล่อยบอลม่วงไปเลยเนาะแล้วเลยอะไรตีไปโคตรไกลเลยนะครับตรงนี้จึ๊บอ่านี่ ไอ้เป็นขั้นที่6นะที่เปลี่ยนรูปแบบเป็นเป็นเอนจีบอลตัวนี้แล้วก็ตัวไฮบริดวางแล้วตีแอร์เลยนะครับไม่ต้องอัพกระวะมันก็ตีแอร์เลยนะต่อให้มันวางเนินไม่ได้มันก็ตีแอร์เหมือนกันนะครับหรือมันวางได้ทําไม่ได้นะครับพี่โอเคเนาะเฟอร์ใครแบบเข้าใจผิดว่าเอ้ยพี่ตัวไฮบริดวางเนินไม่ได้ตีแอร์ได้เหรอตีได้นะครับขั้นที่7นะครับเจ็ดพันอัพเลยเนาะนี่นะครับขั้นที่แปดเป็นรูปแบบเนตีอีกแล้วเป็น curse energy ball นะครับนี่เลยแปดพันห้านะอัพเลยครับเปลี่ยนเป็นัี เดนะี๋ยวนะบอลแปลกๆะยะดูใหม่นะครับ,รบรอ่ะนี่โลฮะบอลฟ้ากับบอลมุกเออระยะถือว่าโกงมากนะครับส่วนตัวพี่รู้สึกว่าระยะแค่นี้ก็แทบจะเก่งที่สุดในเกมแล้วนะระยะนี่สู้ฮาคาลีได้สบายนะครับแต่ว่าฮาคาลีข้อเสียคือไม่ตีแอร์แต่โกโจตีแอร์นะครับอ่ะทัานที่เก้านะครับเก้าพันสองร้อยเนาะสตตาตามนี้เลยนะครับปุ๊บนี่เลยทัานที่สิบนะครับเอ๊ะทำไมไม่มีท่าโจมตีบอกแต่เปลี่ยน เหมือนจะเปลี่ยนด้วยประกัน MT นะเพราะว่ามันเป็นท่าที่10นะครับตีกลายเป็น13วินะระยะ45นะครับอันนี้ต้องพูดแล้วเพราะว่ามันบวกไปแล้วเนาะเปลี่ยนด้วยประกับน MT นะเราเดี๋ยวเราต้องดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับปึ๊บนี่เลยอ่ะไม่เปลี่ยนบะไม่เปลี่ยนขออภัยด้วยนะครับโอเคมาเปลี่ยนขั้นที่11นะอันนี้ขออภัยจริงนะครับอ่ะนี่นะครับหมื่นสี่นะเป็นวอยเลฟนะครับอ่ามี s โล w หรือเปล่าเดี๋ยวรอๆดูสักครู่หนึ่งนะครับอาจจะมี s โล w ก็ได้ปึ๊บโอเคตายเลยนะครับ เจอดี๋ยวู icism, สักครู่นึงอันนี้จะเป็นขั้นที่อีโบแล้วนะครับหลังจากนี้นะจะเป็นขั้นที่ต้องอีโบเท่าน,นั้นถึงจะมีนะครับปึ๊บตีที่อ่านยังไม่สโลนะครับปึ๊บนี่เลยกลายเป็นขั้นฟูเอวี B แล้วแล้วก็อัพตันแล้วเนาะนี่การโจมตีจะเป็นหลายฮิตนะครับ,แล, Slow ลรบแล้วก็สโลมอนด้วยนั่นเองเนาะสโลนานมากนะครับแล้วก็สโลแอร์ด้วยนั่นเอง บอกเลยว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่โกงที่สุดในเกมณนะตอนนี้เลยนะครับเดเมดเนี่ยเวลแค่ยี่แปดจะเดมดถึง4ี่หมื่นเลยนะณตอนนี้เลเวลปลดไปถึง70เวลแล้วนะครับมันทําให้ตัวล,ละครหลายๆตัวเก่งขึ้นมาขึ้นเยอะเลยนะครับในส่วนการปรับเป็นไฮบิดก็จะทําให้ตัวละครเล่นได้เยอะขึ้นเนาะนี่ประมาณนี้นะครับเดเมดสามหมื่นเก้านะครับเวลยี่แปดมีโบลเลอร์ 2. สองสปีดเป็นสิบสามจุดหนึ่งวินะครับแล้วก็ระยะเนี่ยสี่สิบหกจุดสอง สโลประมาณ4-5ถึงวินะเมื่อกี้จากที่นับดูนะครับเดี๋ยวลองนับใหม่ดูน่าจะง่ายกว่าเนาะมันน่าจะโดนตีตายก่อนหรือเปล่าโอ้เจ็ดวิเหรอหรือว่าเราดูผิดหรือเปล่านะครับเมื่อกี้เรานับได้7ไม่รู้ว่าผิดหรือถูกเนาะ,ะราคาประมาณนี้นะครับหนึ 10, 9, ่งหนคูณสนะครับเราจะรู้ถึงราคามานะันเนาะเอ๊ะราคาเหมือนจะเท่าอีก,กินเลยหรือเปล่านะครับพอ,อยาเช็คดูก่อนโอเค ราคาพอๆกับอีกินเลยบอกเลยว,ว่าตัวละคร2ตัวนี้จะเป็นตัวที่โคตรอภิมหาเมตาคอมโบนะครับอีตัวหนึ่งตีติดเฟย์ตัวตีติดสโลตีลอตแอร์นะครับบอกเลยไม่ต้องกลัวมอนแอร์เลยนะมอนแอร์เนี่ยจะมีตั้งแต่ดีเจนไม่ใช่ดีเจนสิสเตจสตรอรี่นะครับเ <c oughs> ออหมุนไปหมดแล้วโทษทีนะครับสตอรี่ด่านท้ายนะครับขึ้นไปนะสตรอรี่ด่านท้ายนะตอนนี้นะครับ สตอรนนี่ตอนนี้เป็น Snowy นะครับ Snowy Town หรือเปล่าจำชื่อไม่ได้นะครับจะเป็นดันท้ายนั่นแหละมันจะถึงจะมีมอนแอร์ Air, แล้วก็ในเลดใหม่ก็มีมอนแอร์ Air, นะครับในชาริ้นดันท้ายก็มีมอนแอร์ Air, เหมือนกันเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับโกโจตัวที่แทบจะโกงที่สุดในเกมแล้วตอนนี้นะครับสวัสดีนะครับผู้รับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดตาดตพอดีนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อยากให้รีวิวตัวไหนลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับอาจจะได้พาไปดูเนาะ ส่วนตัวใหม่ตัวที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวมาตามมาทีหลังแม่ก็อาจจะไปอยู่ช่องรองนะครับช่องรองเราเป็นทีทางเปมืออย่าลืมดูเนาะบอกเลยว่าซิอ้อแพ็คแบบโอ้รู้สึกใจเกียร์เรเลยนะฮะแล้วเจอกัอนคลิปหน้าบ๊ายบายครับ